กับสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะสำหรับ EP 121-67 ค่ะ ช่างอรัญขายเลยค่ะคอนเทนต์เลย คอนเทนต์เลยค่ะ
คอนเทนต์เลย
จ้ะ
เอามาเยอะแยะเนี่ยมีเล่มเดียวขาย
อันดิฉันถ่ายภาพนิ่งก่อนวาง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  โอ้เดี๋ยวดิฉันสนใจเล่มนี้ สวยมากๆแล้วทำไมมันกลับด้านเนาะวันนี้ช่างอรัญทำกลับด้าน
กลับด้านเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโชว์ก็ปกติเองแหละ จะสนใจเล่มนี้มากเลยโบวี่สวยมากสวยมากสวยมาก พอถ่ายมันเป็นงานเงาอะนะคะ พอถ่ายตรงแสงแดดอย่างเงี้ยค่ะ มันดูมันต้องถือขึ้นมาเนาะถึงจะรู้เรื่องเนาะมาช่างอรัญขายก่อน
มาเอาเลยก่อน ขายก่อน
ขายก่อนแล้วค่อยโชว์มา
เล่มนี้ เหล็ก N695 นะครับ
ค่ะ
เหล็ก N695 ใบยาวอยู่ที่5นิ้วนะครับ <laughs> ผิดคิวใบกว้างอยู่ที่ 1.3 ด้ามอยู่ที่ 4.5 สันอยู่ที่ 6 มิล
ราคาค่ะ
เล่มนี้นะครับ 1,750 บาท
เดี๋ยวก่อนตกใจไม่ใช่ตกใจสงสัย
ตกใจ ทำไมครับ
ปกติเนี่ยทรงนี้ราคานี้ดิฉันเคยขายอยู่ 1,650
ใช่
ทำไมขึ้นเป็น 1,750 คะ
ทรงนี้ราคานี้
คิดราคาผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดครับเพราะว่า
เพราะอะไร
ทรงนี้ราคานี้ที่ 1,650 ก็คือสันอยู่ที่ 4 มิล
อ๋อเข้าใจละ
ครับผม เล่มนี้สันอยู่ที่ 6 มิล
ค่ะ
เพราะว่ามันมีน้ำหนักเพิ่ม
ใช่
เหล็กก็ราคาก็ขึ้นไป
ดิฉันเข้าใจละ
ราคาถ้าถูกก็เหล็กก็จะบางลงก็ซื้อเหล็กมาตามน้ำหนักครับ เนาะ
ก็จะเรียนท่าน FC ท่านลูกค้าใจะดีว่า
พอเล่มนี้ดูนะฮะสันหนา
สันมันหนามันก็เลยราคาขึ้นไปตามสันเพราะว่าน้ำหนักของเหล็กที่เราสั่งซื้อมานะคะค่ะแล้วก็ยิ่งหนาเท่าไหร่เหล็กก็แพงไปตามนั้น
ครับผม ก็แพงไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็แล้วแต่คุณสมบัติของเหล็กอีกทีหนึ่ง1750นะคะมีซองนะคะ
1,750ครับผม
ค่ะ
ครับ
ไม่ทดสอบเหรอ
ความสองฮะ
ทดสอบไหมกระดาษตัดไหม
สองกระดาษไม่มี
อ่ะ
ไม่ <laughs> ได้เอามา
ไม่เตรียมพอเพราะว่าจะถ่ายรูปให้ลูกค้านะคะ
จะมาถ่ายรูปให้ลูกค้า
มาแล้วอีกสองเล่มนะโชว์ใช่ไหม
อันนี้คือลูกค้าสั่ง
ทำแล้ว
1,450 บาท
ค่ะ
นี่ฮะว่าทำไมถูกกว่าใช่ไหมก็เล่มเล็กแล้วก็สันเหลือแค่3มิล นะฮะ
นี่ไงคะนี่ไงคะความแตกต่าง
สันมีแค่ 3มิลนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ความแตกต่าง
เล่มเมื่อกี้ก็เงาอย่างเงี้ยนะคะแต่พอ
ใช่กันใช่ครับ
ถ้าว่าแสงแดดมันลดไปเห็นไหมคะเนี่ยมันก็จะมืดจริงๆมันวิ้งอย่างเงี้ยเมื่อกี้ช่างอรัญไม่ได้หมุนอย่างงี้
อ๋อเหรอ
ค่ะก็เลยไม่วิ้งเห็นแบบนี้
อ๋อ ไม่เอา
อ่ะ โอเค
นะฮะเล่มนี้ลูกค้าสั่งนะครับ
และอีกเล่มหนึ่งโชว์ ค่ะมีเจ้าของแล้วนะ
นี่ถ้า ท่านไหนต้องการก็สั่งได้แบบนี้ได้อีกเล่มหนึ่ง
ได้อีกเล่มหนึ่ง
ได้อีกเล่มหนึ่ง
โอเค
มีทำได้อีกเล่มหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็
แล้วเมื่อกี้ล่ะคะที่ 1,750แล้วสมมติว่าซื้อไปแล้วแล้วก็สั่งมาอีกอย่างเงี้ยคะมีอีกไหมคะ
เล่มนี้เหรอ
ค่ะ
เล่มนี้ได้อีกเล่ม
อีกหนึ่งเล่มเหมือนกัน
เล่มหรือสองเล่มได้อยู่ครับยังพอได้อยู่นะครับเพราะว่าเขา
ที่ได้นี่คืออย่างนี้ค่ะ
มันจะหมดละ
จะบอกว่าเหล็กเยอะแยะแต่ว่าเขาอะไม่มี
เหล็กมี เขาไม่มีเราอะมี
ค่ะ เรามี เอาอีกละ เขาเราอีกละ มาเล่มนี้โชว์
อันนี้ขออนุญาตลูกค้านะครับ ก่อนส่งขอโชว์หน่อยขอโชว์หน่อย นะฮะ
โอ้ยสวยมากโบวี่
เล่มนี้เป็นโบวี่นะครับ
เท่าไหร่คะเนี่ย เท่าไหร่คะ
เล่มนี้2,750ครับ
ราคาลูกค้าเดิม
ครับผม
ถ้าลูกค้าใหม่ก็อีกราคาหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ แหมให้เท่ากันแหละ 2,750
ให้เท่ากันอ๋อเหรอ <laughs> นี่ค่ะโอ้ยดูด้ามนะคะ สวยมากจัดมากเลยด้ามอ่ะ
ด้ามเป็นไม้ชิงชันนะครับ
ใช่ ลายแต่ละเล่มเนี่ยไม่เหมือนกันหรอกนะคะ
ไม่เหมือนกัน
เพราะว่า
จะคิดว่าสั่งมาจะเอาลายแบบนี้ไม่ได้ครับ
นี่แหละคือความคลาสสิกของไม้
ครับ
ความสวยของไม้นะคะ ที่ ทำอีกก็ไม่เหมือนอีกแหละ เพราะว่าไม้ไม่เหมือนกัน
ใบ อะเหมือนแต่ด้ามอาจจะไม่เหมือน
ค่ะแต่ด้ามไม่เหมือน ยิ่งทำก็ยิ่งสวย สวยแล้วก็สวยอีกนะคะ
ยิ่งทำแล้วก็ยิ่งสวยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ และที่มีอยู่แล้วก็สวยอยู่แล้ว
เพราะ ถ้าทำอีกเล่มหนึ่งก็สวยกว่านี้อีก
อ๋องั้นต้องสั่งมาเรื่อยๆนะคะ
สั่งมา
จะได้สวยเรื่อยๆเรื่อยๆ
ท่านไหนสนใจนะครับ สั่งมาได้นะครับ หรือว่าส่งแบบมา อันนี้ก็ลูกค้าส่งแบบมาแล้วมาตีราคาผมก็ตีราคาให้ว่าจะใช้วัสดุเหล็กอะไร
เราก็มาตีราคากันเนาะ ค่ะ ตีราคาเหล็ก ใช่
ลืมบอกไป เล่มนี้ที่ว่า 2,750นี่คือเหล็กใบเลื่อยเยอรมันนะครับ
750 อ๋อ
ไม่ใช่ N695 นะมาทำนี้ไม่ได้นะ ถ้า N695 ก็อีกราคาหนึ่ง
หรือว่า K353 ก็ไม่ได้ราคานี้
ถ้า K353 ก็จะตกอยู่ประมาณ
แต่ว่าใบเลื่อยวงเดือนเยอรมันนี่ก็สุดยอดแล้วนะ
9,000 ครับ
เพราะเป็นเหล็กตัดเหล็กเนาะ
แข็งแข็งมากแข็งทนนาน
ค่ะ ปกติเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้แหละ ลูกค้าติดใจหมดเลยนะคะ
ผมพกในรถก็เหล็กตัวนี้นะครับ
ค่ะ
พกติดรถ
ดูแลหน่อยนึงคุณสนิมมาไวแค่นั้นเอง
สนิมมาแน่นอน
ค่ะ
ถ้าว่าไม่ดูแลครับ
ค่ะ โอเค
โอเคสำหรับวันนี้
ลาไปก่อนค่ะอย่าลืมนะคะ
ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
สุดท้ายค่ะแล้วต้องกด
สุดท้ายกดโทรมาเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ